สวัสดีค่ะ พี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ค่ะ เล่นในเรื่องบัวผันฟันยับนะคะ เป็นแม่พระเอก คนรักลูกในเรื่องรักลูกมาก อดีตก็คือเป็นพยาบาล ปัจจุบันก็พาลูกกลับมา แล้วจนมาเจอแก๊งของบัวผัน แก๊งบัวผันก็จะมีสาวเก่งสาวเปรี้ยว เราก็เป็นคนขี้เหงาอะเนาะอยากเข้าแก๊งกับเขาทำทุกวิถีทางที่ให้เขายอมรับเราได้อะสายเปย์สายเปย์ทำอาหารไปให้ซื้อเหล้าไปเลี้ยงทำทุกอย่างอะจนเขายอมรับต่อไปเนี่ยเรานะมากินน้ำร่วมสาบานกัน
รุ่นเราเนี่ยไม่ต้องดื่มสาบานแล้ว
อะ
กูว่ามันกระจอกเกลียดเลือดสาบาน เห็นนะกูไม่เป็นไรเลย
มึงจะเจ็บได้ยังไงแล้วมึงกรีดแขนกู ต้องบอกนะคะเรื่องนี้มีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยอาเกียงพี่ยาวไปแกว่งเท้าให้ดูแล้วก็อาไทยนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เล่นในเรื่องนี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะสนุกมากพวกเราตั้งใจทำกันสุดๆฝากด้วยนะคะบัวผันฟันยับ
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์